สวัสดีครับ พบกับผมนะครับมิสเตอร์โมมานะครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการรีวิวของเจ๋งๆ ในโลกใบนี้นะครับ ด้วยคำว่ามนุษย์มันสุดแสนจะหยั่งถึงนะครับ ลึกล้ำเหลือกำหนดไอ้กูท่องมาจากบทกวีไหนวะเนี่ย แต่ที่แน่ๆครับผม วันนี้สิ่งที่อยู่ในมือของโมมาก็คือสเลอปี้นั่นเองครับผม แน่นอนหลายๆคนอาจจะบอกว่าสเลอปี้เนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องที่เก่ามากไม่ครับที่โมมากำลังพูดถึงก็คือแก้วทำสเลอปี้ครับผม สามารถทำได้ในเวลาอันรวดเร็ว เพราะงั้นไม่ช้าเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผมเอาละครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาสไปซ์มาหน่อยนะครับนี่มาดูนะครับเกิดอะไรขึ้น เทเลย เอาละได้แล้ว แล้วเราจะบีบนะครับ บีบให้เป็นสเลอปี้บีบบีบ บีบ มันจะค่อยๆเป็นสเลอปี้นะครับ ใครจะปี้ใครไม่รู้แต่ตอนนี้มันจะเป็นสเลอปี้หรือเปล่า เอาละครับ เราจะบีบมันนะครับ บีบบีบบีบ บีบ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  ความเย็นกำลังช่วยให้ตัวของ แก้วใบนี้นะครับกำลังเขย่าคนกับสไปซ์แล้วนะครับ และมันกำลังจะค่อยๆนะครับกลายเป็นสเลอปี้ในไม่ช้าครับ ตอนนี้มันเริ่มแข็งขึ้นเรื่อยๆเห็นไหม นะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ ได้แล้วนะครับและนี่ก็คือสเลอปี้สเลอปี้นะครับแล้วเราก็มีโอกาสได้กินสเลอปี้ได้แล้วตอนนี้มันเป็นสเลอปี้นะครับ เดี๋ยวเทให้ดูรีวิวของเจ๋ง เดี๋ยวนี้อะไรๆก็ง่ายไปหมด นี่ ง่ายไปหมดนะและโต๊ะก็ง่ายๆ นะครับ อันนี้โมมาไม่กล้าเทแรงครับ เดี๋ยวมันไหลมาพรวด นะครับเอาแล้วครับ น่าจะอยู่ไหนวะลึกเหลือเกิน นะครับ อุ้ยยอโอเคครับได้ นี่ครับ จริงมันสามารถที่จะใส่เต็มแก้วนะครับ แล้วปิดฝาครับ แล้วก็บีบได้ครับ ซึ่งทำเสร็จปุ๊บมันก็จะได้เป็นแก้วใหญ่แก้วหนึ่ง สำหรับแก้วใบนี้นะครับ เป็นแก้วที่สามารถหาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งง่ายมากๆเลย ทีนี้สำหรับแก้วนี้นะครับ จะต้องแช่อย่างน้อยนะครับ ก็คือ2วันนะครับ2วันกับตู้เย็นนะครับ พอแช่เย็นเสร็จปุ๊บนะครับ เราเทอะไรเข้าไปครับ แล้วเราบีบปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นเกล็ดอย่างนี้ขึ้นมาทีนะครับเห็นไหมครับนี่น่ากินมากๆเลยนะครับ อร่อยโคตรอ่ะ ขอบอกนะ อุ้ยเฮ้ย หกเลยนะครับ เวรกรรมในอินเทอร์เน็ตนะครับ ไปหาซื้อเองนะครับ ไม่ได้แจกนะครับรอให้มีตังค์ก่อนนะครับ หรือประมาณว่ารีวิวคลิปหนึ่งได้ประมาณสัก100,000วิวขึ้นไปครับสักประมาณ70 คลิปนะ <laughs> เมื่อนั้นจะมีการแจกเกิดขึ้นนะครับ เพราะงั้นตอนนี้นะครับอย่าลืมนะครับ ไปลองหาซื้อกันดูและลองกินกันดูนะครับสเลอปี้ง่ายๆที่ทำในบ้านแบบไม่ง้อเซเวลนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ